สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Nissan Navara นะครับตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะ ย้ำว่าเป็นรถ Nissan Navara ตัวเตี้ยนะครับผมคันนี้ ใส่เป็นล้อลายระฆังนะครับ Lenso Zeus Cobra นะครับ เป็นล้องานแท้ Lenso นะครับแล้วด้วยยาง265 70 16เป็น ยาง Raiden Monster AT2 นะครับผมตัวนี้ เป็นสายออฟโรดนะครับลูกค้าเป็นรถตัวเตี้ยนะแต่ไปใส่โป่งเพิ่มมาแล้วก็จะใส่ล้อเป็นออฟโรดนะครับ ตอนนี้มีระยะที่ตอนเลี้ยวแล้วมันติดอยู่นะครับด้านหน้านะ ใครที่ขับตัวเตี้ยและอยากใส่เป็นออฟโรดลองดูคันนี้เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับตอนนี้นะของเรานะครับ ทำการตัดตรงนี้ออกไปแล้วนะ ทำการ ตัดตรงนี้ออกนะครับตัดบังโคลนตรงนี้ ออกไปส่วนหนึ่งนะครับเพื่อที่ตอนเลี้ยวจะไม่ติดนะครับถ้าเกิดไม่ตัดนะครับมันจะติดตรงนี้เลยนะครับนี่นะ ด้านหน้าก็มีตัดในส่วนตรงนี้เหมือนกันนะครับ บังโคลนเหมือนกันนะ มันต้องตัดนะครับไม่งั้นมันติดตอนเลี้ยวนะครับต้องยอมนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยนะย้ำว่าเป็นตัวเตี้ยนะครับ ความสูงนะครับของตัวเตี้ยตัวนี้ ระยะมันเหลือไม่กี่นิ้วหรอกครับประมาณ5นิ้ว6นิ้วมือนะครับประมาณไม่เกิน6ถึง6นิ้วมือผมนะความสูงประมาณนี้ นี่คือตัวเตี้ยนะครับใส่ล้อ สายลุย265 70นะครับ มาดูในส่วนของล้อหลังนะ ล้อหลังเหมือนกันเลยนะครับเป็นตัวเตี้ยเหมือนกันนะครับ เดิมๆของตัวเตี้ยนะครับก็อยู่ประมาณ7นิ้วมือนะครับไม่เกิน8นิ้ว7นิ้วมือผม7นิ้วมือผมเลยนะครับ ไม่สูงเท่าไหร่นะตัวเตี้ยแต่ข้างหลังไม่ค่อยมีปัญหาครับไม่ต้องไปตัดอะไรเพราะว่า ไม่ได้มีผลอะไรนะครับ ตัวเตี้ยจะเป็นทรงประมาณนี้ ให้ดูรอบคันเลยนะครับ แต่เอาจริงๆถ้าตัวเตี้ยแล้วมาใส่ล้อแบบนี้มันก็ดูโหดดูเต็มดีนะ ล้อตัวนี้ก็ พอดีซุ้มนะครับเดี๋ยวลูกค้าตอนนี้น่าจะใส่มาเป็นตัว6นิ้วนะครับตัวโป่ง6นิ้วนะครับสั่งมาจาก พวกออนไลน์นะครับแล้วก็มาใส่ เป็นขอบ16นะครับ สวยมากๆเลยนะ ให้ดูทรงเต็มๆนะครับ ตอนแรกมาเป็นลายเลสซิ่งเลยนะคันนี้ ชุดล้อกับยางชุดนี้อยู่ที่ 26,000 บาทนะครับราคาตอนนี้นะณปัจจุบันนะครับ เดือนตอนนี้เดือน10นะครับราคาณตอนนี้นะครับราคามันจะขึ้นขึ้นลงลงนะ เดี๋ยวพาไปดูล้อต่อดีกว่านะครับประมาณนี้ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผม ตัวล้อนี้จะเป็น Lenso Zeus Cobra นะครับ น่าจะเป็นรหัส CZU3 นะครับ ตัวนี้ เป็นสเปคตรงรุ่น Nissan Navara เลยนะครับ รัดด้วยยาง Raiden Monster AT2 นะครับ AT2 ยางค่อนข้างที่จะคล้าย BF มากๆเลยนะ นี่กระซิบนะ ยางคล้าย BF เลยนะครับ ในส่วนของสเปคล้อจะเป็นขอบ 16 กว้าง 8 นิ้วครึ่งออฟ0นะครับ ล้อมันก็จะล้นออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไม่มีโป่งนะ ถ้าตัวเตี้ยไม่มีโป่งนี่ล้นเยอะมากเลยนะครับ ล้อจะเป็นสีดำด้านเลยนะ เป็นลายรูประฆังตรงนี้นะครับ แล้วก็มีปั๊มโคบ้านะครับ ซีอูดนะครับ เป็นรุ่นของเขานะครับ ยางจะเป็น Monster นะครับ รหัส AT2 นะครับ ดอกยางก็จะมีตัวตะกุย ยางด้านข้างนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ดอกยางก็สวยนะครับ ยางก็จะมีในส่วนของ ความอ้วนนะครับ แล้วก็ริมกาดก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็ไม่ได้ป้องกันขอบล้อเท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมสวยมากนะครับ ตัวล้อจริงๆมันจะไม่ล้นมากนะ ยางมันอ้วนนะครับ มันเลยทำให้ล้อดูล้นนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไปดูตัวรถต่อนะครับ เดี๋ยวผมมีรูปภาพเยอะเลยนะครับ ท้ายคลิปนะ โอเคนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหา ล้อยางสไตล์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น D-Max Vigo Fortuner Mu X ใส่ได้หมดนะ มีตรงรุ่นนะครับ ก็ลองดูนะครับ 26,000 บาท สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะ 094 540 9999 สวัสดีครับ สวยมากเลยนะ